สวัสดีค่ะ ชื่อเอชบาแก้วนะคะ วันนี้เอจะมาแนะนำตัว และมาบอกที่มาของฉายา เอชบาแก้ว ว่ามันมาจากไหน จริงๆฉายาชบาแก้ว มันก็มาจากความที่เอเป็นคนรักช้างค่ะ พอดีมันมีหนังการ์ตูนชื่อเรื่องว่าก้านกล้วย ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ เอเลยใช้ชื่อเอชบาแก้วมาเป็นฉายาเลยค่ะ รักทั้งผี รักทั้งช้าง มันก็เลยลงตัวกันนะคะ ส่วนเรื่องความรักความชอบในสิ่งลี้ลับ มันมีมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เอเห็นอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนั้นแค่แยกไม่ออกเท่านั้นเองค่ะว่า นั่นคือผี หรือว่าเราต้องกลัว เพราะเวลาที่เอเห็นมันก็เหมือนคนปกติ แต่อาจจะมีบางครั้งนะคะ ที่มาแบบโทรมๆบ้าง มันก็เลยชินนะคะ พอเจอมาบ่อยเข้า ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการนั่งพูดคุยกันกับพี่กับน้องแล้วก็เพื่อนฝูง เลยสนุกกันไปใหญ่เลยค่ะทีนี้ อ้อ เอขออนุญาตบอกอีกครั้งนะคะว่า เอเดินไม่ได้นะคะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถึง 50% แล้วการที่เอเดินไม่ได้ มันก็มีเรื่องลี้ลับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วเรื่องผีๆเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้มีเอชบาแก้วมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันเอเป็นหนึ่งในทีมงานของ Ghost Time ค่ะ หน้าที่ของเอก็คือ หานักเล่า สกรีนเรื่อง แล้วก็จัดคิวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจที่จะเล่าเรื่องผี ติดต่อมาที่ Facebook ชบาแก้วทาสผีได้เลยนะคะ inbox มานะคะ ชบาแก้วจะรอค่ะ และนอกเหนือจากงานที่ Ghost Time แล้ว เอก็ยังมีช่อง YouTube ของตัวเองด้วย ชื่อช่องว่าชบาแก้วผีอยากเล่า ทำไมถึงใช้ชื่อว่าชบาแก้วผีอยากเล่านั่นเหรอคะ เอก็แค่อยากเป็นตัวแทนของสิ่งลี้ลับ ที่อยากจะมาถ่ายทอดเรื่องราวหลอนๆ ให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ แล้วงานอีกตัวหนึ่งที่เอเพิ่งจะทำนั่นก็คือการจัดรายการผีแบบไลฟ์สดใน Facebook ค่ะ ชื่อรายการชบาแก้ว Talking Ghost จะไลฟ์สดทุกวันพฤหัสบดี 3 ทุ่มตรงใน Facebook ของชบาแก้วทาสผีนะคะ รูปแบบของรายการก็จะเป็นแนว พี่น้องคุยกัน เมาส์มันเรื่องผีๆค่ะ เราจะมีนักเล่าที่เราได้เชิญมาเล่าในรายการ แล้วก็จะมีการพูดคุยกันกับพี่น้องในแชท แล้วถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจอยากเล่า เอก็จะโทร inbox หาหน้าไมค์ทันทีเลยค่ะ คุยกันแบบสดๆทุกสาย โดยที่ไม่ต้องสกรีนเรื่อง แล้วบางครั้งก็จะมีการเปิดไพ่ Pick a Card ดูดวง1คน1คำถาม จากแม่หมอตุ๊กติ๊กด้วยนะคะ รูปแบบรายการของชบาแก้ว Talking Ghost มันจะไม่เหมือนรายการอื่นๆ เพราะคนจัดไม่ใช่มืออาชีพค่ะ เราจะเลียวๆกันเลยตอนนั้น แก้ไขสถานการณ์สดๆกันเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นนะคะ แล้วในอนาคตข้างหน้า เอ๋ก็จะไลฟ์สดใน YouTube ค่ะ เอ๋ขอเวลาศึกษาระบบสักหน่อย ถ้าคล่องแล้วเราจะเจอกันใน YouTube แน่นอนค่ะ แล้วถ้าใครชอบอ่านเรื่องผี หรืออยากแชร์เรื่องราวและเหตุการณ์ด้วยภาพ ก็ติดตามเอได้ในเพจชบาแก้วผีอยากเล่า และก็เพจนิยายผีย้อนยุคโดยชบาแก้วนะคะอ๋อและก็มีกลุ่มชบาแก้วผีชวนคุยนี่แหละค่ะ งานประจำของเอก็คือเล่าเรื่องผี ส่วนงานอดิเรกก็คือเล่าเรื่องผีค่ะ เอ๊ะ แล้วจะพูดเพื่ออะไรคะเนี่ย <laughs> นี่แหละค่ะ คือเอชบาแก้ว ผู้ที่ไม่สมบูรณ์แบบ โปรดติดตามผลงานของเอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เอด้วยค่ะ ฟังให้ติดหู พูดให้ติดปากกับชบาแก้ว Talking Ghost ขอบคุณค่ะ